ความร่วมมือต้องเกิดจากความร่วมใจศรีสะเกษจะก้าวไกลต้องร่วมใจไปด้วยกัน ร่วมอุดมการณ์ต่อสารสัมพันธ์ให้มีสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษกับสิบอเจนดาผู้ว่าวัฒนามาแล้ว จัดการน้ำเพื่อป้องกันท่วมแล้งมีผังน้ำทุกแห่งทั่วทั้งตำบล นวัตกรรมการศึกษาเพื่อผู้คนเพิ่มผลิตผลขจัดความจนอย่างแม่นยำสิบอเจนดาผู้ว่ามาแล้วมาเถิดพี่น้องแก้วผู้ว่ามาแล้วมาร่วมกัน สานต่อแนวทางสิบบวกหนึ่งพึ่งพากัน สมานฉันท์เทิดองค์ราชันด้วยหัวใจความร่วมมือต้องเกิดจากความร่วมใจศรีสะเกษจะก้าวไกลต้องร่วมใจไปด้วยกัน ร่วมอุดมการณ์ต่อสารสัมพันธ์ให้มีสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษกับสิบอเจนดาผู้ว่าวัฒนามาแล้ว ส่งเสริมผ้าทอพัฒนาผ้าแซวเบญจสีก็มีแล้วชื่อกระชอนลือไกล เมืองท่องเที่ยวเกษตรผลไม้งอทุเรียนภูเขาไฟดังไปไกลทั่วแผ่นดิน ยินดีต้อนรับมิตรภาพจากทุกที่ลดขยะคนเมืองศรีสุขภาพดีทุกอย่างอุบัติเหตุก็ป้องกันทุกเส้นทางยาเสพติดไม่ปล่อยวางเพื่อลูกหลานเราปลอดภัย สิบอเจนดาผู้ว่ามาแล้วมาเถิดพี่น้องแก้วผู้ว่ามาแล้วมาร่วมกัน สานต่อแนวทางสิบบวกหนึ่งพึ่งพากันสมานฉันท์เทิดองค์ราชันด้วยหัวใจความร่วมมือต้องเกิดจากความร่วมใจศรีสะเกษจะก้าวไกลต้องร่วมใจไปด้วยกัน ร่วมอุดมการณ์ร่วมต่อสารสัมพันธ์ให้มีสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษกับสิบอเจนดาผู้ว่าวัฒนามาแล้ว
ครับ
ค่ะและมาต่อกันที่ข่าวสารจากทางโรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะเกี่ยวกับการเซาบูซ่าหลวงพ่อหมอค่ะรับฟังค่ะจากท่านนายแพทย์ฐิสิริน
โอ้ครับ
ตรรกเมธารองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ คุณมลฤดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอ่อ วันนี้ผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ มาบอกข่าวบอกบุญกับทุกๆท่านนะครับ ซึ่งงานบุญนี้คงต้องบอกว่าเป็นงานบุญใหญ่จริงๆนะครับท่าน เพราะว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับท่าน ซึ่งเราจะมีพิธีการเฉลิมฉลองเนี่ยวันที่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ เวลาตั้งแต่ประมาณ เจ็ดโมงถึง เก้าโมงนะครับ
ค่ะ
โดยที่ช่วง เจ็ดโมงเช้าเนี่ยครับ ก็จะเป็นพิธีสงฆ์นะครับ แล้วก็เสร็จจากพิธีสงฆ์ก็จะถวายภัตตาหารเช้านะครับ พอถวายภัตตาหารเช้าเสร็จช่วงประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็จะเป็นพิธีรำถวายหลวงพ่อหมอนะครับ ซึ่ง เอ่อ ก็จะมี เอ่อเจ้าหน้าที่คณะผู้บริหารของโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ เอ่อ จะมี เอ่อ พยาบาลประชาชนนะครับต่างๆ ร่วมรำถวายด้วยกันนะครับ อาจจะมีท่านพ่อเมืองด้วยไหมครับท่าน
<laughs> ขอชมชมชม
ครับ ครับ ก็จะเป็นพิธีรำถวายหลวงพ่อหมอของเรานะครับ เฉลิมฉลองท่านนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพิธี อ่า การประมูลพระนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปนะครับอันนี้คือพระบูชาที่เราจัดสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งในงานพิธีประมูลพระเนี่ยก็จะมี เอ่อ ทางดารานะครับ มีคุณนวรัตน์ยุคตนันท์นะครับ
ค่ะ
มี เอ่อ ดาราของทางช่องเจ็ดนะครับ ซึ่งจะมาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ ของวัตถุมงคลที่เราจัดสร้างขึ้นในครั้งนี้นะครับ เราจะมีพระบูชากับมีเป็น เอ่อ วัตถุมงคลที่เป็นเหรียญนะครับท่าน
ค่ะ
โดยที่พระบูชาเนี่ยจะเป็นพระบูชาหน้าตักเก้านิ้วนะครับ เนื้อทองเหลืองปิดทองนะครับ เราจัดสร้างแค่ เจ็ดสิบห้า องค์เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ เอ่อ มีการจองเข้ามาเกือบหมดแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นพระบูชาที่มีพุทธลักษณะที่สวยงามนะครับ จะเป็นพระพุทธเจ้า เอ่อ ที่เกี่ยวกับการรักษาทางการแพทย์นะครับ ชื่อว่าพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้านะครับ หรือเราเรียกสั้นๆนะครับ ว่าหลวงพ่อหมอนะครับ โดยที่ เอ่อ หน้าตักของท่านเนี่ยจะเป็นหน้าตักเก้านิ้วนะครับ เราจัดสร้างทั้งหมด เจ็ดสิบห้า องค์นะครับ จากนั้นก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญเนี่ยเราจะมีรูปแบบทั้งหมด สี่ รูปแบบนะครับ จะมีเหรียญเนื้อทองคำนะครับ จัดสร้างตามจำนวนสั่งจองนะครับ น้ำหนักทองเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ค่าบูชานะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แบบที่สองนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับ เราสร้างจำนวนทั้งสิ้น สองพัน เหรียญนะครับ ขนาดเหรียญทองคำกับเหรียญเงินนี่ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับน่าบูชานะครับเหมาะกับคุณมลฤดีนะครับ
นะ
สวยงามจริงๆครับท่าน
ค่ะ
แบบที่สามนะครับจะเป็นเหรียญเนื้อนวโลหะนะครับจัดสร้างจำนวนสองร้อยเหรียญนะครับเป็น Limited Edition นะครับแบบที่สี่นะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสำหรับท่านที่อยากบูชานะครับองค์ทองแดงสวยงามน่ารักนะครับจำนวนสองร้อย เอ่อ สองหมื่น เหรียญนะครับนะครับสำหรับค่าบูชาเหรียญทองแดงนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับโดยที่รูปแบบของเหรียญนะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อหมอของเรานะครับนะครับประดิษฐานอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านข้างจะเขียนว่าฉลองมณฑปนะครับและอีกด้านหนึ่งซ้ายมือของหลวงพ่อหมอเขียนว่าโรงพยาบาลศูนย์ศรีสะเกษนะครับส่วนทางด้านหลังนะครับเราได้อัญเชิญท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งซึ่งยุคนี้คงต้องบอกว่าเป็นยุคของท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่ดูแลขุมทรัพย์ต่างๆนะครับซึ่งท่านก็จะได้ประทานโชคลาภอำนวยพรกับทุกๆท่านที่ได้เช่าบูชาไปนะครับท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับประทับยืนอยู่บนดอกลำดวนนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเรา
ค่ะ ค่ะ ดอกดอกไม้ประจำเมืองเราเลยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างนะครับก็คือเอ่อเราจะจัดสร้างเป็นสมทบทุนสร้างตึกสงฆ์อาพาธนะครับแล้วก็จัดซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับแล้วก็จัดสร้างที่ประดิษฐานหลวงพ่อหมอของเรานะครับสำหรับผู้ที่สนใจสั่งจองนะครับจะสั่งจองได้ที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยนะครับโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับที่แผนกประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
ใจร้อนนะครับโทรได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ สี่ ห้า
ค่ะ
หก หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ เก้า
ค่ะสุค่ะ
นะครับหรือเบอร์มือถือนะครับศูนย์ หก ห้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ สอง นะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือช่องทาง
ค่ะ
ไลน์ แอดนะครับนะครับเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับที่ แอสไซ นะครับตัว A แล้วก็มีวงกลมเนี่ยนะครับท่านแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ P R A จุด S S K H นะครับ แอสไซ
ค่ะ
พระจุดศรีสะเกษ Hospital นะครับตัวย่อง่ายๆนะครับจากนั้นก็เข้าไปในเมนูสั่งสั่งบูชาพระนะครับง่ายครับไม่ยากครับ
ค่ะ ก็มีทั้งโทรจองแล้วก็ add ไป add เป็นเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วก็สั่งจองทางไลน์เลยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับคุณมนฤดีครับ
ค่ะวัตถุที่เราจะเช่าบูชานี้ค่ะ หลวงพ่อหมอเนี่ยก็คือ คือเราสามารถสั่งได้ทุกทุกรุ่นเลยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับสั่งได้ทุกรุ่นเลยครับซึ่งซึ่งเอ่ออย่างพระบูชาเก้านิ้วเนี่ย
ค่ะ
ก็พุทธลักษณะสวยงามนะครับเป็นพระปางนาคปกนะครับในมือท่านเนี่ยจะถือหม้อยานั่ง นั่งขัดสมาธิอยู่นะครับ ซึ่งจำนวนแค่ เจ็ดสิบห้า องค์เท่านั้นนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่องค์แล้วครับ
อืม
ค่ะ ถ้าลูก
กระตุ้น
ค่ะ ผู้ว่าสั่งจองหรือยังคะ
ก็กำลัง
เรียบร้อยแล้วครับ
จองแน่นอน
จองแน่นอนนะคะ รายได้ก็ช่วยกันทำบุญด้วยใช่ไหมคะ
คือ ครับคือพี่น้องครับเอ่อจังหวัดเฮาเนี่ยคนพี่น้องศรีสะเกษเฮาก็ทุกงานทุกกิจกรรมนี่ก็
ค่ะ
ให้ความร่วมไม้ร่วมมือตุ่มโฮมกันดีครับพี่น้องครับ ไอ้ที่ผมอ่านอ่านเวลามาเว้ากับพี่น้องเรื่องกับการมอบบ้านเอียงอาทิตย์ละสองหลังสามหลังเนี่ย
ค่ะ
ก็เงินส่วนหลักก็คือมาจากพี่น้องเนี่ยครับเฮาจำได้บ่ว่าปีสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ย เฮาได้มีการฉลองเมืองสองร้อยสามสิบแปดปี เฮาได้ไปเฮ็ดสร้างพระนะครับได้สร้างหลวงปู่หมุนเนาะ
ค่ะ
ลักษณะเดียวกันนี่แหละครับแล้วก็มีเงินเหลือมาก้อนหนึ่งนะครับก็เอามาใส่ในกิจการสาธารณกุศลก้อนใหญ่อีหลีก็มาเฮ็ดอันนี้แหละครับเรื่องบ้านนี่สิสร้างได้เกือบสามร้อยหลังตอนนี้ก็เป็นเงินที่มาจากการการเช่าบูชาพระ
ค่ะ
นี่ก็คือการกับเฮาดูแล พี่น้อง ที่เพิ่นยังขาดแคลนเรื่องของบ้านอาศัยนี่คือเป็นพลังของพี่น้องเป็นคนของพี่น้อง คราวนี้ว่ารอบนี้เนี่ย ดูแลไปครับดูแลทุกคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคือว่าดูแลทุกคนบ่ว่าสิขัดสนบ่ว่าสิหยังกันเพราะว่าทุกคนเนี่ย คือโดยหลักก็คือเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะครับถามว่าอยากป่วยบ่ไม่ใครอยากป่วยครับ แต่ว่าถึงเวลามันมันก็อยากเป็นอยู่
ค่ะ
ผมอายุหกสิบปีแต่ก่อนก็บ่ค่อยได้ป่วยบัดปีนี้มันตึมตำตึมตำมามันหอดยามเพราะนั้นปลายทางของพวกเฮาอีหลีอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ ต้อง
ผมซ่อมเบิ่งแล้วผมเที่ยวขึ้นเที่ยวลงโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยไปเฮ็ดงานเนี่ยก็โอ้คนทุกยี่สิบสองอำเภอหรืออำเภอจังหวัดอื่นก็มาบ้านเฮาต่างกันจังเฮาก็ไปอุบลจังซี่เนาะ
ค่ะ
ถือว่าสุดท้ายแล้วครับพี่น้องว่า เฮาต้องได้เจอหมอแน่นอน ในสรุปเนี่ย
ค่ะ
ครับคือคนส่วนใหญ่เนี่ยก็สิได้เจอหมอเว้นแต่มีเหตุฉุกเฉินอย่างอื่นน่ะนะ
ค่ะ
เพราะนั้นครับโรงพยาบาลเนี่ย มีหมอแต่บ่มีเครื่องมือ
ค่ะ
ไปบ่เป็นคือกันเด้ บ่แม่นหมอเพิ่นก็สิได้ได้จิ้มตั้งแต่หัวใจเอาหูฟังอย่างเดียวบ่แม่นเพิ่นต้องใส่เครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ
เครื่องซอยหายใจเครื่อง โอ้ยเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยสารพัดเครื่องมือซึ่งเครื่องมือแต่ละอย่างมันเป็นเทคโนโลยีชั้นสูง
ค่ะ
นำเข้าเนี่ยก็ราคาแพงบาดนี้
ค่ะ
นะครับ สิ่งของเรานี่แหละครับบ่ได้ใส่ใส่เพื่อไผหนึ่งเพื่อเฮาสองเพื่อญาติพี่น้องเฮาสามเพื่อผู้คนพลเมืองเฮา
อืมค่ะ
เพราะนั้นที่เพิ่นโรงพยาบาลเพิ่นเฮ็ดมาดำริสร้างหอพระขึ้นมาเพิ่งซึ่งเป็นกะแน่นอนล่ะครับว่า เฮาเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยญาติเฮาป่วย นะครับพี่น้องเฮาบ่สบาย บ่ฮู้ว่าสินอกจากเพิ่งหมอแล้วก็ต้องเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำ แนมหาโลดล่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นหยังหนาโรงพยาบาลจึงมีคนขายพวงมาลัยขายดอกไม้ แม่นบ่แนมหา อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนั้นเพราะฉะนั้นก็เพิ่นก็ได้เฮ็ดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นที่เพิงทางใจของพวกเฮาเองนั่นแหละในส่วนนี้เองบ้านนั้นก็เอาซอยกันหาเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อสิได้เติมเต็มหมอเชี่ยวชาญมีแล้วแต่ว่าเครื่องมือบ่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดูแลบ่ได้เต็มที่ ไม่ทราบว่าหมอบูผมพูดถูกไหมอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ครับท่าน
เครื่องไม้เครื่องมือ
<chuckles>
<laughs> หมอบูมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเรื่องพระครับ
ครับซึ่ง ครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับ ว่า คือปัจจุบันโรงพยาบาลศรีสะเกษเราเนี่ยก็ พัฒนาไปไกลนะครับในหลายๆด้านนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยบางทีหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าตอนนี้โรงพยาบาลศรีสะเกษเราเนี่ยพัฒนาศักยภาพไปถึงขนาดไหนแล้ว นะครับ ท่านทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้โรงพยาบาลศรีสะเกษเราสามารถผ่าตัดหัวใจได้แล้วนะครับท่าน
อืมครับ
ค่ะ
ครับเราสามารถผ่าตัดหัวใจได้เองนะครับ เรามีห้องผ่าตัดหัวใจที่ ที่เพิ่งได้รับการ จัดสร้างแล้วก็ถือว่าพัฒนาการที่ทันสมัยมากพอสมควร นะครับ มีหมอโรคหัวใจเด็กนะครับ มีหมอโรคมะเร็ง มีหมอโรคหลอดเลือดนะครับ แล้วก็สำหรับผมเองนะครับ ผมเป็นหมอตานะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะโฆษณานะครับ ว่าตอนนี้แผนกตาของเราเนี่ย ถือว่าถือว่าใหญ่สุดในเขตแล้วนะครับ ใครจะไปเชื่อไหมครับ โรงพยาบาลศรีสะเกษมีหมอตาตอนนี้อยู่เก้าคนนะครับ
อืมครับ
เยอะที่สุดในบรรดารอบๆนะครับ
ใช่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มี เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หลายท่านนะครับ มีทั้งจอประสาทตา ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราจะต้องส่งไปที่กรุงเทพหรือขอนแก่นเท่านั้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ศรีสะเกษทำ แล้วก็
ครับ
เรารับส่งต่อจากทางอุบลนะครับ
ใช่
ทางยโส อำนาจนะครับ
ครับ
สุรินทร์บางทีก็มาที่เราเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็หมอกระจกตานะครับ ซึ่งเมื่อต้นปีนะครับ เอ่อ เราได้ทำการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาในคนไข้ที่กระจกตาเป็นแผล
ครับ
แล้วก็มีรอยแผลเป็นไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน
ครับ
กระจกตาได้นะครับ ยังมีเอ่อเชี่ยวชาญอีกหลายๆด้านนะครับถ้าอย่างไรเนี่ย
ครับ
เอ่อสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ มีปัญหาอะไรขอให้คิดถึงโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ ใกล้บ้านใกล้ใจครับท่าน
นะครับ
โอ้ค่ะ
คุณหมอเอ่อเนี่ยผมเรื่องโรคตาเนี่ยผมเป็น ประสบการณ์ตรงเพราะสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันผมไปหาหมอ โอ้คุณหมอคุณหมอเก่งเพราะมัน
ครับท่าน
ปรากฏว่าเย็นๆนะมันจะมีเหมือนฟ้าแลบแป๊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 บคุณหมอก็ค่ะก็ไปตรวจอู้เครื่องไม้เครื่องมือดีมากคุณหมอเก่ง
ตรงตานี่เหรอคะค่ะ ค่ะ
แล้วไปเจอคนจังหวัดข้างเคียงเขาบอก หมอทางนู้นส่งมาบอกว่าถ้าไปตานี่มาศรีเกษเครื่องมือดี
มาศรีเกษเลยบ่คะท่านผู้ว่าค่ะ
ครับ ในฐานะคุณหมอเป็นหมอตาด้วยนี่มี ข้อข้อฝากถึงพี่น้องประชาชนในการดูแลรักษาดวงตาเรายังไงครับเพราะว่า เชิญครับ
ครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ แมงหวี่เยอะนะครับสังเกตไหม
อืม
ค่ะ
ครับ เรานั่งอยู่เฉยๆมีแมงหวี่
แมงวี ครับ
ชอบมาตอมเราเหลือเกินนะครับ แมงหวี่เป็นพาหะของโรค ที่ติดต่อและระบาดในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็คือโรคตาแดงนะครับ
อืม
วันหนึ่งวันหนึ่งผมตรวจรักษาคนไข้โรคตาแดงเนี่ย หลายคนนะครับ สิบยี่สิบ คนเลยนะครับ ซึ่งโรคตาแดงติดต่อโดยน้ำตาเท่านั้นนะครับ ชั้นทางติดต่อก็คือมือของเราเวลาเราขยี้ตานะครับ
อ๋อครับ
สำหรับโบราณที่เขาบอกว่าจ้องตาแล้วติดคงไม่ใช่นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย
<laughs>
ไม่งั้นแพทย์ติดกันทั้งโรงพยาบาลแล้วครับท่าน
ครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆครับ
ล้างมือบ่อยๆ
ป้องกันการแพร่เชื้อครับ
อ๋อได้ได้โควิดด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ป้องกันโควิดด้วยป้องกันโรคตาเกี่ยวกับโรคตาด้วยเนาะ
ใช่ครับท่าน
ครับ
ค่ะ
คนเรานี่ควรจะเริ่มมาเช็คตาตอนอายุนะเท่าไหร่ครับคุณหมอ
เอ่อ โดยทั่วไปนะครับ สัก สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะได้เช็คตาอย่างน้อยก็ปีละครั้งนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมอาจ เอ่อ จะขออนุญาตเน้นย้ำในคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ
อืมครับ
คนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ท่านอย่าคิดว่า เอ่อ ท่านคุมน้ำตาลอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับ
อืม
ท่านจะต้องรักษาแล้วก็ตรวจควบคู่ไปกับหมอตาด้วยนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถึงแม้ท่านคุมน้ำตาลได้ดี แต่ส่วนใหญ่ก็ต้อง ต้องบอกว่าท่านคุมน้ำตาลดี ก่อนไปหาหมอ ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
กลัวหมอว่า
<laughs> ครับ
คุณหมอคะ
<laughs> เจาะ ครับผม
การจ้องมือถือนานๆนี้ก็มีผลไหมคะเกี่ยวกับสายตาของเราเนี่ยค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นคำถามยอดนิยมเลยนะครับ ท่านผู้จัดรายการ
ค่ะ
<laughs> แสดงว่าท่านผู้อำนวยการเนี่ย จ้องมือถือบ่อย ถูกไหมครับ
ครับอ่านข่าวฮะ
<laughs>
ค่ะ
อ่ะนะครับ สำหรับเรื่อง เรื่องมือถือนะครับ โดยทั่วไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ หรือการใช้มือถือ นะครับ เราถือว่าอยู่ในกลุ่มของ เอ่อ เราเรียกว่า Office Syndrome นะครับ มันจะเป็นกลุ่มอาการนะครับ หนึ่งก็คืออาการทางตานะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราจ้องมือถือ เราจะต้องมีการเพ่งถูกไหมครับ
ครับ
พอเรามีการเพ่งเนี่ย มันทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อตา
ครับ
นะครับ เวลาใช้เป็นนานๆเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นคืออะไร ท่านลองสังเกตตัวเองครับ วันไหนท่านพักผ่อนดี ตื่นขึ้นมาท่านใช้มือถือใช้ เอ่อ สื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ท่านจะมีความอดทนในการใช้บางทีใช้ได้ทั้งวัน
ค่ะ
แต่ถ้าวันไหนท่านพักผ่อนน้อย บางที สามสี่ โมงเย็นเนี่ย ท่านจะเริ่มรู้สึกละล้า
ครับ
มองไม่ชัดโฟกัสไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นอาการปกติ นะครับ ฉะนั้นการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ หนึ่งชั่วโมงท่านควรจะได้พักสายตาบ้างนะครับ วิธีพักทำยังไงทราบไหมครับ ง่ายสุดเลยครับ ท่านเปิดหน้าต่างแล้วมองออกไป
อืมครับ
ข้างนอกหน้าต่าง
ครับ
นะครับ มองหาวิว มองทอดสายตาไปไกลๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าบางท่านอาจจะบอกว่า เอ้า ก็ ที่ห้องทำงานมันไม่มีหน้าต่างทำยังไงครับคุณหมอ อ่า ทำยังไงได้บ้างทราบไหมครับ
ครับ
หลับตาครับท่าน
อืมค่ะ
หลับตาพักสายตาสักสิบวินาทีนะครับ
หลับตา ครับ
แล้วมาเริ่มงานกันใหม่
ครับ
นะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการถนอมดวงตานะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับเรื่องอีกคำถามหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไหมครับเนี่ย
เอ่อและอีก
ได้อีกนิดนึง <laughs>
นิดนึงค่ะสองนาทีค่ะคุณหมอคะ
<laughs> ครับ ก็คือ เอ่อ รังสีจากคอมพิวเตอร์หรือมือถือ
ครับ
ใช่ไหมครับ ทำลายดวงตาเราหรือไม่นะครับ จริงๆ พวกรังสีต่างๆ สิ่งที่เรากลัวก็คือส่วนใหญ่เราจะกลัวเรื่องของ ยู วี นะครับ
ครับ
ซึ่ง ยู วี เนี่ยอาจจะเป็นตัวกระตุ้น ต้อกระจก หรือทำให้เกิด แสง แสงสีน้ำเงินเนี่ยจะทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมได้นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ พวกนี้เขาผ่านมาตรฐานแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขามีตัวกรองรังสีนะครับ ฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ การใช้มือถือนานๆ รังสี ยู วี หรือแสงสีฟ้าจะทำลายดวงตาหรือไม่ ก็ ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับท่าน
ครับ แต่ให้มีโอกาส
ครับสบายใจได้ครับเพียงแต่ว่าให้พักสายตาบ้าง
ได้ ครับ
ค่ะ
นะครับ
โอ้ขอบคุณสาระน่ารู้นะฮะนี่ต้องมาลงราย
<laughs> ไหนจะเช่าบูชาหลวงพ่อหมอแล้วก็เกี่ยวกับการดูแลสายตาด้วยนะคะ
พอ ครับ เพราะว่าในตาเนี่ยสำคัญเลยนะถ้า
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยแย่เลยนะครับ มันจะพันไปเรื่องอื่น
ค่ะ
เดี๋ยวทาง
ครับผม
พี่น้องครับและเรื่องของพระนี่ถ้าท่านมีอย่างเดียวผมเอ่อท่านโทรไปศูนย์ดำรงธรรมก็ได้เด้อหนึ่งห้าหกเจ็ดเพราะว่าสิจำตัวเลขง่ายเนี่ยเดี๋ยวผมสิให้ทั้งเจ้าที่ให้ข้อมูลรายละเอียดสิจองจังได้ยังจังได้เนี่ยซอยทั้งโรงพยาบาลเพื่อเพื่อพี่น้องสิได้อาจสิจำเบอร์ทั้งโรงพยาบาลบ่ได้ก็ฝากกันก็นั่นพยาบาลในประชาสัมพันธ์หรือช่องทางหนึ่งห้าหกเจ็ดก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและมื้อนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะก็มีเกี่ยวกับการรับบริจาคโลหิตค่ะจากทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษค่ะมื้อนี้ค่ะรับบริจาคโลหิตอยู่ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุนหาญเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าไป